เชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ถามเลยครับ
ท่านนายกคะเมื่อเช้าท่านนายกทักษิณออกมาแล้วตัวท่านนายกเองมีกำหนดการหรือว่ามีอาจจะเข้าไปพบถึงขอคำปรึกษาคำแนะนำอะไรไหมคะ
ครับ ครับ ยังไม่มีนะครับแต่ทราบว่าท่านออกมาเมื่อเช้านี้ครับครับก็ผมคิดว่า ในฐานะพ่อนะครับผมก็คิดว่าก็ยินดีด้วยเพราะจะได้เจอลูกไม่ได้เจอกันมานานไม่ได้อยู่กันอย่างครอบครัวมานาน ก็ท่านกลับมาเข้ากระบวนการทางกฎหมายเรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่ท่านออกมาก็เป็นไปตามข้อกฎหมายที่กรมราชทัณฑ์นะครับโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็กระทรวงยุติธรรมเป็นคนเดินเรื่องมาแล้วก็จบไปแล้วท่านก็กลับบ้านแล้ว นะครับก็ผมเชื่อว่าช่วงเวลาเดี๋ยวนี้ท่านคงไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองขนาดนั้นมั้ง ท่านก็อยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็รักษาตัวเองต่อไปให้ดีนะครับแล้วจากนั้นก็ค่อยว่ากันแล้วกัน
ได้โทรแสดงความยินดีกับคุณอิงไหมคะ
ยังเลยครับไม่มีเวลาเลยครับวันนี้ครับวันนี้ก็7หมายยังไม่มีครับแต่ว่า เชื่อว่าใจถึงใจอยู่แล้วท่านก็รู้ว่าผม ก็ส่งความปรารถนาดีแล้วก็ยินดี นะครับก็เป็นเวลาส่วนตัวของท่านกับครอบครัวท่านเราสนิทกันอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ไม่จำเป็นต้องโทรหรอกครับนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็โทรนะครับก็ถ้าเกิดมีประชุมอะไรก็คงเข้าไปแสดงความยินดีด้วย นะครับผมเชื่อว่าเวลามีค่าที่ท่านไม่ได้อยู่ด้วยกันมาเกือบ20 ปีเนี่ยก็คงใช้เวลาอันนี้ให้เหมาะสมแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับ
ท่านคะมันมีผู้ที่เห็นต่างเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่หยุดหย่อนว่า ศูนย์บริหารงานจะเปลี่ยนจากทำเนียบรัฐบาลไปยังบ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วตรงนี้ท่านจะ <laughs> มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ศูนย์เรื่องความเห็นต่างก็เป็นเรื่องธรรมดาในสังคมไทยอยู่แล้วนะครับทางผมเองผมก็ น้อมรับเรื่องความเห็นต่างอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องพูดคุยด้วย ภาษาที่เหมาะสมแล้วก็ยึดมั่นในหลักการ นะครับวันนี้ผมเชื่อว่า คุณอนุทินเองท่านอยู่ที่นี่ท่านรองนายกเองก็อยู่ที่นี่นะครับเราอยู่คนละพรรคเราเคยอยู่พรรคเดียวกันมาก็คงมีเห็นต่างกันบ้างแต่ว่าปัจจัยโดยรวมแล้วก็เห็นตรงกันว่าบ้านเมืองต้องเดินไปข้างหน้า ต้องเดินไปข้างหน้าให้ได้ นะครับบ้านเมืองอดีตเราก็บอบช้ำกันมาเยอะแล้ววันนี้เราก็มาร่วมกันทำงานเพื่อประเทศชาตินะครับจะเป็นเรื่องของอดีตนายกบางคนหลายๆท่านเองซึ่ง ถ้าท่านทำได้ผมได้รับการแต่งตั้งผมก็เข้าไปเรียนพบท่านพลเอกประยุทธ์ขอคำแนะนำ นะครับแล้วก็เวลากันเจอกันตามงานต่างๆก็มีการพบปะพูดคุยกันขอคำแนะนำอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดท่านอดีตนายกทักษิณพร้อมแล้วก็อยากให้คำแนะนำผมเชื่อว่า ไม่มีใครในรัฐบาลนี้ไม่อยากจะรับคำแนะนำจากท่านท่านอนุทินเองก็เคยทำงานร่วมกันมาก่อน นะครับกับท่านเองก็รู้อยู่แล้วว่าท่านมีความปรารถนาดีกับบ้านเมือง นะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ท่านสะสมมาระหว่างที่อยู่เมืองนอกนะครับแล้วก็เข้ามาสู่กระบวนการกฎหมายที่ต้องเน้นย้ำว่าถูกต้อง นะครับตรงนี้ก็อย่ามาดราม่ากันเลยดีกว่าว่ามีนายกกี่คนอะไรยังไงรัฐธรรมนูญไทยก็ระบุแล้วมีนายกอยู่คนเดียว <laughs> มีคนเดียวก็คือผมนี่แหละครับ
ท่านนายก
นะครับ
การ
คะก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ท่านนายกบอกว่าได้เจอกับพลเอกประยุทธ์คุยกันเป็นชั่ โมงนี้ได้มีคำแนะนำมา พอจะเปิดเผยได้ไหมคะ แนะนำในเรื่องอะไรบ้าง
ได้ครับท่านก็บอกว่าที่ทำอยู่ก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องมีความอดทนต่อไป นะครับเพราะว่าก็อย่างที่ท่านเตือนตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาท่านอาจจะเตือนแรงแต่ก็เต็มไปด้วยความหวังดีว่ามันไม่เหมือนกันนะเรื่องธุรกิจกับเรื่องบริหารราชการนะฮะธุรกิจมันก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จแต่ว่าราชการมันก็ต้องพึ่งหลายๆหน่วยงานนะครับท่านอนุทินเองก็เข้ามาก็เตือนผมบอกพี่ต้องใจเย็นๆไม่ใช่ทุกเรื่องทำได้เองหมดนะครับก็เหมือนกับที่พี่น้องสื่อมวลชนเคยเตือนผมอะนะครับก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนึงช้าๆบ้าง อย่าปากไว นะครับ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นคำเตือนที่ผมเองผมไม่เคยแสดงอารมณ์โกรธหรืออะไรเพราะว่ามันก็ ในบางบริบทมันก็เหมาะสมที่จะต้องได้รับการเตือนและรับฟังแล้วก็นำไปพิจารณาผมเองผมก็ไม่ได้เคลมว่าตัวเอง รู้หมดหรือว่าดีหมดทุกอย่างถ้าเกิดอะไรที่คำแนะนำที่มันเหมาะสมแล้วก็พูดจา แนะนำกันด้วย ความปรารถนาดีผมเองผมก็น้อมรับครับ จากทุกๆท่านไม่ใช่จากท่านอดีตนายกอย่างเดียวจากพี่น้องประชาชนจากผู้สื่อข่าว นะครับผมเพิ่งมานี่ผมเข้าสู่การเมืองได้แค่ 5-6 เดือนเองนะครับท่านอนุทินเองก็ตามผมไปทุกที่ท่านก็แนะนำตลอดเมื่อเช้าทานเบรคฟาสต์ก็ยังแนะนำอยู่ ใช่ไหมครับแนะนำ10 เรื่องผมฟัง6 เรื่อง7 เรื่องใช่ไหมครับผมไม่ฟัง4 เรื่องท่านก็เข้าใจว่าผมก็มีขีดจำกัดของผมเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับคนเราก็ต้องมีความเป็นตัวของตัวเองแต่อะไรก็ตามทีที่เป็นคำแนะนำจากท่านใดก็ตาม นะครับผมยินดีว่านายกรัฐมนตรีคนนี้น้อมรับครับ
ค่ะ5-6 เดือนที่ผ่านมาท่านนายกรู้สึกเหนื่อยหนักไหมคะ
ก็ถ้าเกิดบอกว่าไม่เหนื่อยก็คงไม่จริงมั้งใช่ไหมครับแต่ว่าเราเสนอตัวเองมารับใช้พี่น้องประชาชนแล้วเราก็ทราบว่าปัญหามันเยอะอยู่แล้วอย่างที่ท่านทราบอยู่ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่อง PM 2.5 ปัญหาเรื่องยาเสพติดเมื่อเช้านี้ท่านแม่ทัพภาคที่2ก็มาคุย ก็มาเสนอวิธีการบางอันซึ่งผมก็เห็นว่าน่าสนใจนะครับที่จะกำจัดยาเสพติดออกไปนะครับวันนี้ก็มาเจอเรื่องของปัญหาตรงนี้เรื่องของปัญหาเขตแดนเรื่องของปัญหาการบริหารจัดการราชการแผ่นดินซึ่งมีพื้นที่ใช้คำว่าทับซ้อนนะครับหลายๆอย่างเนี่ยทำให้การพัฒนาจังหวัดสกลนครเนี่ยไม่สามารถไปถึงจุดที่มันสามารถทำได้ถ้าเราสามารถไปแก้ไขเรื่องเขตเรื่องสิทธิในการทำกินหรือก่อสร้าง หลายๆอย่างก็จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นทำให้หนองหานนี้เป็นพื้นที่รับน้ำแล้วก็กระจายน้ำได้อย่างเหมาะสมป้องกันภัยท่วมภัยแล้งได้นะครับยังไม่ได้พูดถึงประกาศว่าเรื่องของการที่ทำการท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาจะสร้างอนุสาวรีย์หลวงปู่มั่นนะครับซึ่งทำให้คนมาท่องเที่ยวกันได้เยอะ นะครับอันนี้ก็ผมไม่อยากจะมองว่าเป็นปัญหาเรามองว่าเป็นโอกาสดีกว่านะครับท่านรัฐมนตรีหลายท่านลงมาเต็มที่หมดทุกคนนะครับท่านสสเองก็มาเยอะนะครับทุกๆพรรคก็มากันเราอยากเห็นจังหวัดสกลนครพัฒนาไปในทิศทางที่เขาสามารถไปได้ นะครับ
การพักโทษของคุณทักษิณหลายคนก็มองว่าอาจจะทำให้สถานการณ์การเมืองหลังจากนี้เปลี่ยนไป
ก็คอยดูต่อไปนะครับ การเมืองก็เปลี่ยนมาทุกๆวัน มันก็มีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยทุกๆวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเปลี่ยนไปนี่ ผมไม่แน่ใจท่านหมายความว่าดีขึ้นหรือเลวลงนะครับแต่ว่าผมมองว่าเป็น ในทิศทางที่ดีขึ้นอยู่แล้วนะครับคนเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับรัฐบาลเองก็มี314เสียงนะครับเราเองเราก็ไปไหนด้วยกันเราก็ทำงานร่วมกัน อย่างที่ผมบอกมีบางข้อไม่เห็นตรงกันแต่เราก็พูดจากันด้วยดีแล้วก็พยายามซอฟปัญหากันด้วย ความตั้งใจจริงที่จะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือนำประเทศไปข้างหน้าถ้าการพักโทษทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองไปทิศทางที่ดีขึ้นนะครับโดยอยู่บนความชอบธรรมของกฎหมายที่ท่านได้กลับมารับโทษเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับการ ผ่านขั้นตอนทางกฎหมายเรียบร้อยแล้วออกมาพักตัวที่บ้านแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทย66ล้านคนก็ยินดีถ้าเกิดการเมืองไทยดีขึ้นถ้าเกิดการเมืองไทยดีขึ้นก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำให้มันดีขึ้นนะครับ
แต่ก็ยังมีแต่ก็ยังมี
เคลียร์แล้วนะครับเคลียร์แล้วเกิดความวุ่นวายไหมคะ
ท่านนายกค่ะแต่ก็ยังมีอดีตนายกใน
คิดว่า ขา
ที่เคยเป็นอดีตนายกของแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ยังมีอยู่ต่างประเทศตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดจะกลับเข้ามาสู่กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยท่านนายกมอง
ขอเป็นสิทธิ์ของท่านครับผมว่าผมไม่มีความเห็นครับผมไม่มีความเห็นใดทั้งสิ้นครับ นะครับถ้าเกิดเข้ามากลับเข้ากระบวนการกฎหมายทุกอย่างถูกต้องก็เป็นเรื่องน่ายินดี
อย่างม็อบคปทที่อยู่หน้าทำเนียบเขาก็ประกาศว่าอาจจะไปชุมนุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้านี้คือกลัวว่ามันจะบานปลาย
นะครับไม่มีอะไรครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยเราเองเราก็เห็นอยากเห็นบ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้นะครับวันนี้บ้านเมืองสงบสุขมาแล้ว นะครับในช่วงตั้งแต่ปลายสมัยรัฐบาลที่ผ่านมาจนถึงรัฐบาลนี้นะครับปัญหาใหญ่กว่าปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ อยากให้โฟกัสตรงเรื่องนี้มากกว่ามั้ง นะครับเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่แสดงจุดยืนก็ขอให้ตั้งอยู่บนกรอบของกฎหมายนะครับรัฐบาลก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่าให้เกินเขตเกินเลยนะครับ
วาระเร่งด่วนของรัฐบาลคือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยท่านนายก มองกันว่าอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็มีความรู้ความสามารถตรงนี้เป็นที่ประจักษ์ในก่อนหน้านี้ท่านจะเข้าไปขอคำปรึกษาที่เรื่องนี้
ประเทศไทยไม่ได้มีแค่อดีตนายกทักษิณคนเดียวที่มีความรู้ความสามารถทุกคนเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่านายกทักษิณเป็นนายกที่ ได้รับการนิยมชมชอบสูงสุดในประวัติศาสตร์ของวงการการเมืองไทยด้วยนะครับแล้วก็มีนายกอีกหลายคนที่มีความชำนาญในอีกหลายๆเรื่องนะครับซึ่งเราเองเราก็คงรัฐบาลนี้ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับทั้งรองนายกรัฐมนตรีอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอคำแนะนำจากใครก็ตามทีที่สนิทสนมกัน นะครับ อย่างไรก็ตามทีจุดมุ่งหมายเดียวกันครับให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
ด้านนี้ครับ ทางนี้ครับ
ด้านนี้เลยนะคะ